รอบแน่นอนแล้ว
ครับ
แต่ว่า
แต่ว่าเราต้องการที่จะเป็นแชมป์กลุ่ม
จะเป็นที่หนึ่งครับ
นะฮะก็ถ้าเกิดว่าเสมอหรือชนะเนี่ยได้เป็นแชมป์กลุ่ม
ครับ
ครับ
นะสุดท้ายนะครับแต่ว่าทางฟินฟิชเชฟเฟอร์เนี่ยก็ถือว่าบอกว่า
อืม
ต้องการจะชนะทุกนัด
ครับ
ถึงแม้ว่าจะส่งสำรองก็ถือว่าต้องการชนะเหมือนกัน
ครับ
นะฮะชัยชนะของทีมชาติไทยหรือว่าในการเป็นแชมป์กลุ่มเนี่ยนะฮะเสมอหรือชนะเนี่ยได้เป็นแชมป์นะฮะถ้าเกิดเป็นแชมป์กลุ่มเนี่ย
อืม
ในการผ่านเข้าสู่รอบรองชนะเลิศแล้วก็ถ้าเกิดว่าไปถึงรอบชิงชนะเลิศเนี่ยจะได้เปรียบตรงที่ว่าในรอบชิงเขามีการวางโปรแกรมไปแล้วนะนะฮะคือรอบชิงเนี่ยถ้าเกิดว่าไทยได้เป็นแชมป์กลุ่มนี้นะฮะแล้ว
ครับ อืม
ครับ
ก็เข้าสู่รอบชิงเนี่ยก็จะได้เล่นนัดแรกเป็นทีมเยือน
อืม
อ๋อ
ไปเยือนที่ประเทศมาเลเซียก่อนเพราะเล่นสองประเทศนะฮ
ครับ
อืม
ะแล้วก็นัดที่สองเนี่ยก็จะมาปิดฉากที่สนามศุภชลาศัย
อืม
อืม
อ่านี่จะได้เปรียบตรงที่ว่าจะได้เสียงเชียร์แล้วก็จะมอบทงมอบถ้วยกันที่สนามศุภเลยอย่างนั้น
ครับ
อ๋อ
อืม
ดีกว่านะครับเพราะฉะนั้นเข้ารอบเป็นที่หนึ่งดีกว่านะฮะก็
ครับ
คอยเอาใจช่วยกันดีกว่านะฮะในวันศุกร์นะครับวันนี้ก็ยังไม่มีอะไรมากก็มีการเตรียมทีมกันไปนะครับ
ครับ ครับ
มาดูข่าวคราวของทาง ไทยพรีเมียร์ลีกครับวันนี้ก็มีการมอบเงินสนับสนุนทีมกัน หลังจากปิดฤดูกาลกันไปนะครับเลกสองแข่งขันกันไปก็ได้เงินจาก การถ่ายทอดสดเนี่ยก็มอบให้แต่ละทีมกันไปทีมในไทยพรีเมียร์ลีกเนี่ยได้ทีมละสองล้านห้า
ครับ
แล้วก็มีการมอบรางวัลให้กับทีมต่างๆนะครับทีมแชมป์อย่าง เอส ซี จี เมืองทองเนี่ยก็ได้สิบล้าน
ครับ
นะครับอันดับสองชลบุรีก็ได้สามล้าน
อืม
บีซีเทโรอันดับสามครับได้ล้านห้านะฮะบุรีรัมย์อันดับสี่ได้แปดแสนแล้วก็ทีมอื่นก็ลดหลั่นกันไป
อืม
แล้วก็รวมทั้งทีมในลีกต่างๆด้วยนะครับ
ครับ
แล้วก็วันนี้ครับที่เดียวกันก็มีการจับสลากประกบคู่แข่งขันเป็นการวางโปรแกรมแข่งขันในฤดูกาลหน้า
อืม ครับ
ครับ
นะครับฤดูกาลหน้าไทยพรีเมียร์ลีกเนี่ยจะเปิดฉากในวันที่สองที่สามพฤศจิกายนเอ่อ สองสามมีนาคม
มีนาคมครับ
นะครับ ไปปิดฉากกันที่วันที่สามพฤศจิกายน
อืมอืม
ก็เรียกว่า จะให้เวลาหนึ่งเดือนครึ่งในช่วงท้ายปีในการเตรียมทีมชาติไทยแข่งขันฟุตบอลในซีเกมที่พม่า
ครับ อืม
อืมครับ
ไม่เป็น
นัดแรกของฤดูกาลครับน่าสนใจครับ
วางแผนกันข้ามปีครับ
ครับ
ทีมที่มาเจอกันก่อนอันดับสองอันดับสามเนี่ยก็คือเทโรครับ บี ซี เทโรศาสนาจะเปิดบ้านพบกับชลบุรีทีมรองแชมป์นะฮะ
โอ้โหน่าสนใจ
ส่วน เอส ซี จี เมืองทองครับทีมแชมป์เนี่ยจะเปิดบ้านพบกับอาร์มี่
ครับ อืม
บุรีรัมย์อันดับสี่จะพบกับสุพรรณบุรีครับ
โอ้โหแชมป์เก่านี่เออไม่ใช่ฮะอ่าสุพรรณนี่ต้องมาน้องใหม่ต้องโอ้โหมา
ครับ สุพรรณ
ครับ
เจองานหนักเลยนะ
ต้องไปเยือนที่บุรีรัมย์เลยครับ
โอ้โห
แล้วก็ในฤดูกาลหน้าเนี่ยพอจบเลกแรกแล้วเนี่ยเขาจะใช้แบบย้อนต้น
ครับ
คือปีนี้เขาใช้ย้อนย้อนย้อนกลับ
ย้อนย้อนกลับ
คือจบเลกแรก แล้วพอมาเลขสองเขาใช้ตารางคือย้อนขึ้นไปเลย
คุณตอนคุณเตะกับใครแมตช์สุดท้ายก็ไล่กันไปเรื่อย
อืม ได้ขึ้นไป
ก็มากลับมาเจออีกครั้งหนึ่งแต่สลับ
อืม
ครับ
บ้านแต่คราวนี้คือมันมันดูแปลกไง
ครับ
เจอกันแล้วมาเจอกันอีกเขาก็เลยให้แบบย้อนต้นก็คือว่าพอนัดสุดท้ายแล้วก็มาย้อนต้นใหม่เป็นแต่สลับบ้านกัน
อืม อ๋อ ครับ
คือเลขสองนัดแรกเนี่ยคือจากเทโรเป็น อ่าเป็นเป็นเหย้า
ครับ
ก็กลายเป็นชลบุรีเป็นเหย้าบ้างอย่างเงี้ยนับแล้วไล่ลงมานะฮะอืมเอาละครับมาดูกันที่ข่าวดีของวงการกีฬาครับ
ครับ อืม ครับ
เพราะว่าสรรพากรเนี่ยเขาจัดให้ฮะลดหย่อนภาษีกีฬา
อืม
คือว่ามาตรการลดหย่อนภาษีด้านกีฬาเนี่ยฉบับใหม่ที่จะเริ่มใช้วันที่หนึ่งมกราคมเป็นต้นไปเลยนะครับจนถึง
ครับ อืม
ธันวาคมปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ก็คือว่าสองปีจากนี้ไปนะครับมีการปรับลดหย่อนจากเดิม
ครับ
หนึ่งจุดห้า เท่าอย่าเป็นสองเท่า
ครับ
หรือไม่เกิน สิบเปอร์เซ็นต์ ของเงินบริจาคคือว่าบริษัทห้างร้านเนี่ยที่ได้มีการบริจาคให้กับวงการกีฬาทางสมาคม
ครับ
อืม
กีฬาต่างๆเนี่ยนะไปลดหย่อนภาษีได้เพิ่มอีกนะฮะ
ครับ
อืม
จากที่เคยมีมาเนี่ย
อ๋อ
ดีครับ
ก็ถือว่า น่าจะมีเอกชน
เป็นการสนับสนุนกีฬา
ครับ
แห่กันมา
ครับ
ใช้เงินตรงส่วนนี้เยอะๆนะฮะเพราะว่าลดหย่อนภาษีได้อะนะฮะ
เอ ครับเอ๊ยยังอยากเสนออย่างนี้นะครับคุณนรพลคุณเสด็จครับเอ๊ะถ้าในฐานะที่คนดูครับไปซื้อตั๋วตีตั๋วเนี่ยสามารถเราเก็บหางตั๋วมามาขึ้นลดหย่อนได้ไหม
เอาตั๋วมาลดหย่อนได้ไหม
แหมเป็นความคิดที่ดีมากเลยครับไอ้พวกคอกีฬาต่างๆนะฮะ
เออผมว่า ครับ
เหมือนสมัยที่ส่งเสริมการท่องเที่ยวไงครับ
ดีนะ
ใช่ก็คือ
พอไป
ทั้งปี
พักพักโรงแรมก็ยังเอามา
ครับ
ลดภาษีได้
ทั้งปีคุณไปดูกีฬาอะไรมาบ้างเนี่ยคุณคุณก็เก็บไว้ใช่ไหมแล้วก็ไป
ครับ
อ่าดี
ยื่นคืนภาษี
อ่า
น่าสนใจครับ
โดยเฉพาะกีฬาที่เป็นกีฬาลีกที่เขา
ครับ
ครับ
ถ้าสามารถขายบัตรบัตรปีได้นะ
อืม มีตั๋วปีไง
ครับ
อ่าตัวปีได้นะแล้วลดภาษีได้จะดีนะ
ดีนะครับ
ยังไงก็ต้องฝากคุณดุลพลนี่ครับช่วยกระทุ้งหน่อยนะครับ
เป็นการสนับสนุนนะครับช่วยกัน
อืม
นะครับ
ครับ
ครับสุดท้ายแล้วครับก็เป็นการแข่งขันกอล์ฟ Royal Trophy นะครับที่จะมีระหว่างวันที่ สิบสี่ถึงสิบหก ธันวาคมนี้รายการนี้ก็เป็นศึกแห่งศักดิ์ศรีดวลกันระหว่างทีมเอเชียกับยุโรปนะฮะแข่งขันมาห้าครั้งที่ผ่านมาอยากแข่งขันในบ้านเราแต่ว่าลิขสิทธิ์ในปีที่หกเนี่ยไปที่ประเทศบรูไนก็ปรากฏว่า
ครับ
มีโปรไทยคนเดียวครับที่อยู่ในทีมเอเชียคราวนี้
ครับ
ก็คือโปรอาร์มกิรเดชอภิบาลรัตน์ครับ
ครับ
ที่ผ่านมาเนี่ยก็มีธงชัยใจดีมีประหยัดมากแสงเคยแข่งขันแต่ว่าคราวนี้เป็นโปรอาร์มคนเดียวเพราะว่า
ครับ
หลายๆคนอยากจะแข่งขันในเอเชียนทัวร์ รายการสุดท้ายของปีชนกันพอดีนะฮะก็เป็นข่าวคราวที่ให้ไปติดตามอ่านในวันพรุ่งนี้ครับ
ครับ แหม ก็ครบถ้วนนะครับโดยเฉพาะฟุตบอลไทยครับแล้วก็นี่ภาษีคนกีฬาน่าสนใจจริงๆครับส่วนช่วงหน้าครับช่างภาพมารออยู่แล้วครับวันนี้คิวของใครเดี๋ยวก็รู้ครับแต่ช่วงนี้พักสักครู่ครับ กลับมาพบกับช่วงช่างภาพเล่าเรื่องครับภาพดีๆที่เดินทางมาสู่สายตาคุณผู้ชมครับมักจะมีเรื่องเล่าดีๆติดตามมาด้วยครับแต่คุณผู้ชมครับต้องบอกไว้ก่อนว่าคืนนี้คนที่เล่าเนี่ยที่ที่คุณลังสีมาเคยบอกไว้ว่าช้าๆเนิบๆนะฮะวันนี้อาจจะช้ากว่าเดิมครับเพราะเหมือนอารมณ์น้อยใจที่ไม่ได้ไปลอยกระทงครับ
ครับ
ครับผมสวัสดีครับคุณแมนครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณเสด็จและคุณเกรียงศักดิ์สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ทางบ้านครับครับใช่ครับเดี๋ยวก็จะ <laughs> นิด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 ลอยนิดนิดเพื่อหน้าติดใช่ครับผม
ครับ ครับผมเพื่อหน้าที่ต้องมาก่อน
แต่ยังทันนะครับเดี๋ยวเสร็จแล้วก็ไปลอยทัน
ผมว่าทันนะ
ครับ
นะ
ทันนะครับครับเรามาดูภาพข่าวจากหน้าหนึ่งหนังสือพิมพ์ของคมชัดลึกเลยครับ
ครับ
ครับผมภาพแรกนะครับวันนี้ เป็นภาพ ที่สภา
ครับ
ครับ
เป็นหลังจาก รัฐบาลได้รับการโหวตเป็นที่เรียบร้อย
ครับ
ครับ
ก็เป็นภาพ นายกรัฐมนตรีแสดงยินดีแสดงความยินดีกับคณะรัฐบาลด้วยกัน
ครับ
หลังจากที่ได้คะแนนเสียงจากท่วมท้น
โอ้โห
สามร้อย แปดคะแนน
ครับโอ้โห
ครับ
ครับผม
ถึงคุณ
แต่
แมนไม่บอกนะครับหรือคุณเสด็จไม่เล่าเนี่ยดูจากรอยยิ้มก็แหมก็น่าจะดูออกนะครับว่า
ครับ
ชนะไม่พอต้องท่วมท้นด้วย
เหมือนแบบเออโล่งอกนะ
อืม
นะเหมือนกับโล่งอกอะไรลักษณะนี้สอบผ่านแล้วอะไรลักษณะนี้ครับ
ครับ อืม
แต่ผมดูแล้วก็แปลกๆนะครับ คุณสมศักดิ์เป็นประธานสภานะครับ
<laughs> อืม
ครับ
แล้วก็มายินดีกันกับ
อืม
ทางฝ่ายรัฐบาลที่ชนะ
ครับเอ๊ะจริงๆคุณสมศักดิ์คุณสมศักดิ์วิ่งมาบอกว่าโทรศัพท์เข้าหรือเปล่า
นั่นน่ะสิ
อ๋อ
เนี่ยฮะฉันถือโทรศัพท์
ครับ
แต่แต่เพียงแต่ว่าไม่รู้ว่าใครโทรมาแค่นั้นเองครับ
ครับ นั่นแหละครับนั่นแหละครับมันจะเราจะดูได้หลายอย่างนะฮะในในภาพนั้นเราจะแปลความหมายได้หลายอย่างนะครับครับแล้วครับเราเรามาชมภาพต่อไปเลยนะครับ
อืม ครับ อ่า
ครับ
ครับ
มาแล้วครับ
อ้าวไม่ใช่นักการเมืองที่ไหนนะครับแหม
ไม่
อ๋อ
มีคนมาหลายหลอมนึกว่ามาสัมภาษณ์
มาแล้วครับมา ครับซุปเปอร์สตาร์ระดับ
อืม
ครับ
โลกเลยนะครับมาจากเกาหลีเลย
อืม
อืม
ไซ
ครับ
เจ้าของท่าเต้นเพลงกำลังสไตล์
ครับ
นะครับมาแล้ววันนี้มาเปิดการแสดงที่ เมืองทองธานี
ครับ
ครับเป็นรู้สึกว่าจัดงานยิ่งใหญ่
อืม
ตั้งแต่เช้ามาก็ที่ สุวรรณภูมิ
ครับ
ก็มีคนไปต้อนรับเยอะแยะแล้วก็ security โอ้โห คุณที่ถ่ายภาพนี้บอกว่าฝ่าจะเข้าถึงตัวแน่นมาก
ครับ
ไม่รู้จะกันอะไรกันนักกันหนา
อืม
อืม
นะครับการยิ่งกว่านักการเมืองอีกครับหลังจากที่มาดอนเมืองเอ้ไม่ใช่สุวรรณภูมิเสร็จนะฮะก็มาแถลงข่าวที่
อืม
พารากอน
ครับ
ก็แน่นอีกเหมือนเดิมครับโอ้โหแน่นมากครับช่างภาพก็ต้อง
ครับ
แย่งฝ่าจะได้รูปมานะครับ
ครับ
อืม
แล้วก็สุดท้ายเปิดการแสดงที่เมืองทองธานี
อืม
ครับผมก็รู้สึกว่าจะแสดงประมาณสักสามทุ่ม
ครับ
นะครับตอนนี้กำลัง แสดงอยู่
กำลังควบม้ากันใส่
กำลังควบมาควบกัน
กำลังสนุก
อืม
นะครับ
นะครับ
ครับ
เพลงดังสุดก็ท่ามันๆนะครับที่รู้ๆกันอยู่
อืมควบม้า
ท่านี้มันมากใช่ครับ
ยังไงนะฮะ
ครับ
ชักจะลืม
ได้เดี๋ยวเรา จริงๆคุณไซเนี่ยไม่ได้มาเมืองไทยเป็นครั้งแรกครับ
ครับ
มาในครั้งที่สองแล้วแต่ครั้งแรกที่มาเนี่ยเมื่อสามปีที่แล้วเนี่ย
อืม ครับ
ไม่มีใครรู้จักเลยครับ
อ๋อ
เพราะว่ามาดูคอนเสิร์ตของศิลปิน
อ๋อ
โอ้โห
เกาหลีที่มาเล่นในประเทศไทย
ถ้าผมเห็นอย่างนี้แล้วผมคงคิดว่าพวกอาแปะอำ
ครับ
เฮียอะไรนี่มั้ง
พี่เวลาแค่สามปีตอนนี้เป็นซุปเปอร์สตาร์แล้วครับ
ครับ ครับ
นั่นแหละครับเห็นไหมครับมันมันมันดวงเขา
อ่า
ครับ
ดวงดวงเรามันไม่แน่นอน
ครับอืม
ครับเรามาชมภาพต่อไปเลยนะครับ
อ่า
ครับมาแล้วครับเป็นภาพไฟไหม้
ครับ
นะครับวันนี้ที่อำเภอนครชัยศรี
อืม
โรงงานซึ่งรับทำพัดลมตั้งโต๊ะ
ครับ
ของเกาหลีแห่งหนึ่ง
ครับ อืม
นะที่นครชัยศรีเกิดเพลิงไหม้โรงงาน
ครับ
ซึ่งเป็นทำพัดลมนะครับแล้วก็ไฟนั้นได้ไหม้ประมาณ
ครับ
สามถึงสี่ ชั่วโมง
อืม
ที่ไหม้นานเพราะอะไรรู้ไหมครับ
ครับ
เนื่องจากทางเข้าไปที่รถดับเพลิงจะต้องจอดที่ถนนแล้วก็ลากสาย
อืม
น้ำ
ใส่น้ำเข้าไป
ครับ
นะครับไปเข้าไปถึงบริเวณที่เกิดเหตุ
ครับ
อืม
ก็ทำให้ ไฟลุกในโรงงาน
ครับ
ในโรงงานแล้วก็จะมีพวกพลาสติก แล้วก็เป็นกระดาษกล่องอะไรพวกนี้นะครับ
ครับ
ก็ทำให้ไหม้ไปทั้งโรงงานพร้อมกับ
ครับ
โครงสร้างไม่แข็งแรงก็ถล่มลงมา
อืม โอ้โห
อืม
เดชะบุญ
ครับ
ไม่มีใครเป็นไรครับ
โอเค
อ๋อ
นะครับก็สันนิษฐานเจ้าที่
นี่ครับดีครับ
เข้าใจว่าอาจจะเป็นไฟฟ้าลัดวงจร
ครับ
ก็ต้องตามสืบสวนต่อไปครับ
อืม
ครับผม
ครับ
ครับนี่ก็เป็นข่าว ในหน้าหนังสือพิมพ์
ครับ
ครับ
ครับเรามาดูภาพต่อไปเลยครับ
โอ้โหเรารถรถใครไปมุดอะไรอย่างนั้นนะฮะเนี่ย
ครับ
เกิดอะไรขึ้นครับเนี่ย
นี่ ที่จังหวัดประจวบคีรีขันธ์
ครับ
ภาคใต้
ครับ
ช่วงนี้หน้าฝนพร้อมกับพายุ
อายุครับ
นะครับ รถอีซูซุสีขาวคันนี้นะครับวิ่งในสายไอถนน สายเอเชีย
ครับ
นะครับจะมุ่งเข้ากรุงเทพ
อืม
ไป ประสบเหตุที่ ประจวบในขณะขับรถนะฮะก็มีต้นจามจุรี
ครับ
อืม
ซึ่งอายุหลายร้อยปี
ครับ
อืม
นะครับลมแรง ประกอบกับฝนตกอย่างหนักตลอดทางเผอิญ
ครับ
ต้นจามจุรีนั้นพอดีก็เลยหัก
รถวิ่งมาพอดีแล้วก็หัก
โอ้โห
นะครับ ผู้โดยสารในรถประมาณห้าคนเป็นชาวต่างชาติบาดเจ็บนะครับนำตัวส่งโรงพยาบาล
ครับ
ครับ
ครับผมนี่ก็เป็นเหตุที่ร้ายแรงอีกเหตุหนึ่ง
อืม
ครับ
ครับผม
ครับ
เรามาชมภาพต่อไปครับ
ครับ อ๋อ
ครับนี่ งานลอยกระทงครับ
ครับ
ครับ
นี่เป็นททท.จัดการประกวด
เรือ
สีสันแห่งสายน้ำนะครับที่เห็นนี่คือเป็น
ครับ
ของ อาชีวะ
ครับ
อืม
อุบลราชธานี
ครับ
นะครับได้รับรางวัลชนะเลิศในการประกวด ครั้งนี้นะครับ
ครับ
นะครับเห็นไหมครับนี่ท่ามกลาง
ครับ
สายน้ำเจ้าพระยานะครับ
สวยมากครับ
ครับสวยครับครับเรามาชมภาพต่อไปเลยนะครับ
อืม
ครับ
นี่ก็เป็นภาพอีกน่ารักอีกรูปหนึ่งครับที่โคราช
อืม
ครับ
นะครับหนูน้อยเมื่อตอนประมาณเที่ยงกว่าๆนี่เองนะครับ ก็ โรงเรียนสระแก้ว อนุบาลสระแก้วที่จังหวัดนครราชสีมา
ครับ
ก็จัดการลอยกระทงลอยกระทงกับเด็กๆน่ารัก
อืม
โดยแต่งตัวเป็นชุดไทย
อืม
ครับ
พร้อมกับนำกระทงวัสดุธรรมชาติ
ครับ
อืม
มาลอย
อืม
นะครับนี่เป็นลอยครั้งแรก ที่แรกเลย
อืม
ครับ
เวลาแรกเลยเพราะลอยกลางวัน
ลอยตอนตอนกลางวันครับ
ครับแหม
ปกติก็ลอยกลางคืน
ครับ
พูดเรื่องจริงครับอ่ะลองดูภาพต่อไปครับ
นะครับครับ ครับภาพต่อไปครับ
อ๋อ
อ่ะนี่ครับนี่ครับนี่ครับ
อ๋อต่อเนื่องกันมาครับ
อืม
นี่ยังปัจจุบันอยู่ ที่เห็นนี่คือ สวนสันติชัยปราการ
ครับ
ครับ
ที่บางลำพู นะครับก็มีการต่างชาตินักท่องเที่ยวและประชาชน
ครับ
เทศกาลลอยกระทงก็ไป
ครับ
ลอยกันเนืองแน่นเลยนะครับอีกภาพหนึ่งครับ
อืมครับ
อ่า
นี่ครับอีกภาพหนึ่งก็จะเป็น
ดูพลุ
พลุ
ในมุมเดียวกันนะครับแต่เป็นทุก
ที่จุดในมุมเดียวกันนะครับนี่สถานที่เดียวกันที่สวนสันติชัยปราการ
ครับ
อืม
ครับ
ครับผม
ครับอ๋อสวยงามครับอ่าแล้ววันนี้คุณแมนมาก็ต้องมีคลิป
ครับ ใช่ครับผมปิดท้ายด้วยคลิปของคุณจรูนทองนวล
ครับ
ซึ่งเป็นคลิปเรือเหาะ
อืม
นะฮะซึ่งเรือเหาะลำนี้ซึ่งเดี๋ยวป่วยเดี๋ยวไม่ป่วย
ครับ
ครับ
ขณะนี้ได้ซ่อมเรียบร้อยแล้วของกองทัพบก
อ๋อของกองทัพบกครับ
อืมครับผม
ครับ
ซึ่งมีมูลค่าประมาณสามร้อยห้าสิบล้าน
อ่า
ครับ
ครับหลังจาก
ครับผมส่วนครับ
หลังจากที่ได้ซ่อมเสร็จเรียบร้อยวันนี้ก็เป็นวันเทศกาลลอยกระทงก็ขึ้นตรวจการเพื่อทดสอบ
ครับ
อ๋อ
อ๋อครับ
ตรวจการความเรียบร้อยในจังหวัดปัตตานี
ครับ
ครับเรามาชมเลยครับ
ครับผม ครับผม ครับยังไงก็ก็คุณผู้ชมก็อย่าลืมดูคลิปนะครับดูคลิปให้สนุกส่วนเราสามคนคืนนี้คงต้องลาไปก่อนนะครับยังไงมีความสุขวันลอยกระทงครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ